สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า กลับมาพบกับน้องอายอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พามากินอาหารฝรั่งพี่น้องค่ะ อาหารฝรั่ง ฟู้ดฝรั่งนะคะ มื้อนี้นะ แครอทต้มกับมันฝรั่งต้มพี่น้อง จะให้กินซื่อๆ แบบนี้ บ่มีซอส บ่มีหยังกินบ่ได้หรอกค่ะ นางมีซอสมานำ ซิมก่อน หิวข้าว เว้ย พ่อใหญ่ลาวกินแบบนี้แหละ ซื่อๆ บ่มีซอส บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะ มายองเนส ซอสมะเขือเทศ มีหยังก็ใส่ๆ ไปพี่น้อง หิวข้าวเพิ่งไปซื้อของกันกลับมา ไม่ทันได้กินหยังเลย มะเขือเทศ แล้วก็มัสตาร์ด มัสตาร์ด มันฝรั่ง ปกติเป็นคนบ่ค่อยมักกินมันฝรั่งดอกพี่น้องค่ะ แต่ว่าบ่มีข้าว มีอันนี้นำเด้อ ซอสเปรี้ยว ครีมเปรี้ยว แล้วแต่สิเอิ้น แสงไฟมันสะท้อนจักหน่อยหนึ่งเด้อ แตงดอง มีแตงดองแกล้มนำ ซื้อมาโดนแล้วล่ะ แตงดองบ่ค่อยได้กิน โอ้ จักก็จะวางตรงไหนดอก มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน มีซอสอิหยังก็ใส่ๆ ไปพี่น้อง หืม พ่อใหญ่เพิ่นออกไปสเต็กอีกหน่อยหนึ่ง มันฝรั่งกับครีมเปรี้ยวเนี่ย เข้ากัน เข้ากันเลยพี่น้อง หมูย่างถ้าจะให้แซ่บต้องเอาเป็นแบบหมูติดมันหน่อยนึง บ่ได้กินโดนละหมูย่าง ย่างแบบบ่ต้องให้สุกหลายนะ สุกข้างนอกแต่ว่าข้างในแบบฉ่ำๆ สักหน่อยหนึ่งพี่น้องค่ะ แซ่บ อร่อยมาก
Jävla god.
You not want cucumber?
Mm.
Cucumber?
Good.
Huh. Cucumber.
ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นเดียวอิ่มพี่น้อง
Kan du få noe å gnage på hvis du vil.
Mm?
Vil du gnage?
Du full? Ja.
Jeg er full. Viermal.
ชิ้นเดียวจุกเลย เนื้อหมูเนื้อหยังก็แล้วแต่ มันแซ่บตรงไหนรู้บ่ แซ่บตรงเนื้อติดกระดูก อันนี้ซี้นของพ่อใหญ่ ลาวกินแต่เนื้ออย่างเดียว
Takk for god mat.
Vær så god. แซ่บแท้วะ พอละ อิ่ม พี่น้อง โอ้ แซ่บ อาหารฝรั่งมื้อนี้แซ่บ คันเป็นหมูย่างเนื้อย่างเนี่ย นางจะมักกินนิ่มๆ แบบพอย่างเสร็จแล้ว ย่างเสร็จแล้วกินเลยจั่งซี้ กินฮ้อนๆ มันจะนิ่ม แม่นบ่ คันว่าปล่อยไว้เย็นมันจะแข็งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต้องเป็นเนื้อติดมันด้วยนะ เนื้อล้วนบ่ค่อยมักกิน ว่างว่ามันแข็งติดแข้วพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ อันซอสอีนางมีหยังแหน่วะเต้เพีย หนึ่ง สอง สาม สี่ซอส ซอสกินกับหมูย่าง <laughs> นะคะเนาะ คลิปนี้ก็มาพาพี่ๆ น้องๆ มากินหมูย่างนะคะเนาะ เดี๋ยวจะฝากไว้คลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวนางจะเก็บร้านแล้วก็จะไปพักผ่อน โอ้ย อิ่มคักพี่น้องค่ะ อิ่มอย่างคักเลยเนาะค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอาณาครัวไทยนอร์เวย์เด้อค่ะเด้อ แล้วพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีนางสิพาพี่ๆ น้องๆ ไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือ เรือเฟอร์รี่ เรือเฟอร์รี่ เรือข้ามฟาก มื้อหนึ่ง สองมื้อไป สองมื้อ สองมื้อก็สองมื้อก็อีกคืนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่สิไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวอีนางสิไปสลอแสแหลนำ <laughs> เนาะค่ะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย